ถือว่ายังยังไม่ลืม คือพี่ไม่ได้เข้ามานานแบบนานจริงๆอ่ะ ไม่มีให้แล้ววะ โอเคไปศูนย์ศูนย์ศูนย์เริ่มวู้หายไปนานกลับมาอีกครั้ง โอเค ฟืบ กลับมาอีกครั้งของจริง มาสู่ The Hotel ครับผมโอเค เอาจริงๆนะมัน มันแปลกๆอะตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเซิร์ฟมัน lag หรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่ตอนนี้พี่ว่ามันแปลกนะ แล้วตัวเกมก็เล่นยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะครับผม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้กลับมานาน ศูนย์ศูนย์สอง เรามาลื้อฟื้นความทรงจำก่อนเอาดอจะออกครับผมสาม ฟึบ สี่ เก็บเงินไปซื้อของกับเซบาสเตียนเอ้ยไม่ใช่เซบาสเตียนเชฟออกที่ห้า เก็บเซบาสเตียน เซบาสเตียนอยู่ในโรงแรมเหรอหก พี่ว่าพี่เล่นเวเชอร์บ่อยกว่าดอแล้วนะ เจ็ด มันวิ่งไม่ได้นี่หว่าเกมดอใช่ปะแปด เก้า สิบละหาของเจอกุญแจแล้วสิบ ชื่อเดิมไม่ได้เจอกันนานเจ้ารัสซี่ สิบเอ็ด ตอนนี้พี่ไม่มีของเลยเนี่ย ต้องหาของนะเนี่ย มันจะเจอไฟฉายแล้วสิบสอง สิบสามเอา ผิดฝั่งเอาสกิดโอ้โหไม่ได้เจอกันนาน จำไม่ได้เลยนะเรา <laughs> สิบสาม เจอถ่านสองรอบอะไม่มีไฟฉายสิบสี่ สิบห้า เอาลัสซี่ พี่ว่าลัสซี่ก็ดีกว่าแองเกอร์อะ คือมันก็คือลัสซี่ไงมันก็วิ่งไปวิ่งมา มันก็วิ่งแค่นั้นแหละไม่เหมือนแองเกอร์แองเกอร์มีหลายสี ถ้าลัสซี่มีหลายสีบ้างล่ะ ชิปเลยนะ ใช่ไหม <laughs> ถ้าลัสซี่มีแบบวิ่งไปวิ่งกลับก็เป็นแอมบูธเออถ้ามีความเร็วเสียงก็บริดอะไรเงี้ย สิบเก้า เห็นไฟกระพริบ เฮ้ยเจอไฟแช็กโอเคยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยาวกันไปฮะยี่สิบสอง แต่พี่น่าจะไม่เล่นต่อไปถึงภาคสองนะ ฟึบฟึบฟึบ น่าจะไม่ได้เล่นในเหมืองต่อครับผมเพราะว่าคลิปมันจะยาว แล้วพี่ต้องไปทำธุระ โอเคเรียบร้อย ยี่สิบสามชัวร์ป้าบ นับมาเว้ย ยี่สิบสี่ อ้าวพี่ซีกจะมาละยี่สิบห้า ตัวว่าตัวตายตรงซีกเนี่ยแหละ ไม่ได้เจอนานยี่สิบหก ไม่ได้เล่นนานด้วยซีกเนี่ย โอ้โหเอาละ เห็นมันลงไปต่อหน้าต่อตา นารัสซี่แกมุดดินได้อะเนี่ย นี่แกก็โหดร้ายเกินไปแล้วแกมุดดินได้เอาเฮ้ยเปิดสิ เอาละเราจะรีบไปแต่เราก็ต้องหาของก่อนนะนะโอเคมียา เก็บไว้ ยี่สิบเก้ามาเลย มหาเทพซีกมาเลยตูพร้อมแล้วล่ะ ไม่ได้เจอกันนานนี่ จะรอดหรือเปล่า <laughs> จะรอดหรือเปล่าพร้อมเนี่ย โอ้โหอย่ากระตุกนะครับอย่ากระตุกนะครับเดี๋ยวจะวิ่งหลงทางนะครับปกติก็หลงอยู่แล้วนะครับสามสิบโอ้โหนี่ไงดูว่าเซิร์ฟ lag แน่เลยว่ะ เน็ตมีปัญหาหาหาแน่เลยเนี่ย กว่าจะออกมา สามสอง สามสาม สามสี่ ปึ๊บเอ้าโดนเฉยเลยอยู่ตั้งนานไม่โดนโดนเฉยเลยสามห้าโอเค จำมือนี่แสดงว่าเห็นไหมพี่จำ step มือไม่ได้แล้วมือมาซ้ายหรือมาขวาฮะ ที่ทำไมเสียงมันดับเร็วจังอะสามเจ็ด ลัสซี่อย่าเพิ่งดับไฟ เรียบร้อย กำลังจะหาสลักเลย เพิ่มเลือดใช่ไหมโอเค พอจำได้อยู่พอจำได้อยู่ฮะก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เกมดอมันเป็นอะไรที่แบบต้องพูดตรงๆเลยเขาอัปเดตนานมากอะกว่าเขาจะอัปเดตที คือเพชเชอร์อัปเดตไปสองรอบแล้ว <laughs> เขายังไม่อัปเดตเลยแต่ก็เข้าใจได้ครับผมเอ้าเฮ้ย ตูก็เพิ่งลงไปเมื่อกี้โอ้โห สามเก้า เดี๋ยวนี้ฟิกเกอร์มันก็อัปเดตแล้วนี่ห้องสมุดอะ สี่สิบ โอเคสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ว่าไงมิสเตอร์สกีดสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เหมือนมันกระตุกเห็นไหม สี่สิบหก หรือพี่ไม่ได้กลับมานานไฟฉายอีกแยะถ่านอีกแยะ เสียดายถ่านว่ะสามรอบเลยเนี่ยเจอสามก้อนแล้วเนี่ย ไม่มีอะดิ สี่สิบเจ็ด จริงๆมันสะดุดตั้งแต่พี่ไปเล่น Resident Massacre มาแล้วภาคไนทีอ่ะ ตอนนั้นพี่ก็รู้สึกว่ามันหน่วงหน่วง พอพี่กลับไปเล่นอีกรอบหน่วงจริงๆอ่ะ แล้วพี่ก็ไปอัปเดตการ์ดจอ driver การ์ดจอมาละมันก็ไม่หายไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร จะว่าคอมพี่ไม่แรงก็ไม่ได้นะ แรงบอก <laughs> ต้องบอกว่าแรงแรงมากด้วยโอเค มามหาเทพ Figure มาแล้ว ไม่ได้เจอกันนานนะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ Figure เขาทำอะไรอะ ฟึบ อันนี้ก็จำได้ ฟังเสียงเอาฮะ ห้องมันกว้างขึ้น กว้างมาสักพักละ หลังจากที่พี่เล่นก่อนที่จะไม่ได้เล่นไป เฮ้ย อะไรของมันวะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว มีแต่เสียง อยู่ข้างบน Figure ข้างแรงด้วยนะ ฟึบ จัดให้ จัดให้เลยจ้า Figure คนละฝั่ง คนละฝั่งว่ะเพื่อน ชิปละ มีไหม เดี๋ยวนี้หูดีแล้วด้วยนะ ฟิกเกอร์เนี่ย โอ้โหตกใจหมด หูดีซะด้วย เอาละ ฟึบ ไม่มี ด้านหลัง พี่ว่าพี่พลาดอะไรแน่เลย พี่ยังไม่ได้เอาไอ้โห ลืมเลยนี่หว่ามันต้องเอากระดาษด้วยใช่ไหม <laughs> นี่ไงเห็นไหมไม่ได้มานานเห็นผลยัง ลืมลืมจริงๆอ่ะ แช่แดม เฮ้ยมีนาฬิกาอยู่อ่ะเพื่อน เดี๋ยวเอาไปใช้ตอนท้ายก็ได้ฮะ ฝือดึมฝือดึม เอาละถึงเวลา สามหนึ่ง หก สามหนึ่งหกเก้าห้าโอเค สามหนึ่งหกเก้าห้าสบายแล้วล่ะ อย่าเพิ่งมาสิ ไอ้นี่ก็มาบ่อย ฟึบ สามหนึ่งหก เก้าห้า อย่าเพิ่งกด กดปุ๊บมันมาเลยแหละ อยู่ไหนวะ กดปุ๊บมันวิ่งมาเลยนะ <laughs> เคยเจอ ฟึบ โอเคไปเว้ยเปิดดิ เปิดดิ เอ้า <laughs> ไม่อยากจะเปิดให้กันด้วยห้าสิบสอง โธ่ อะไรเนี่ยเอาละห้าสิบสาม โอ้โหเจอเจฟแล้ว ถ่านอยู่นี่ ต้องมีไฟฉายขายบ้างเหรอเจฟจะบอกว่าจะเจอถ่านมาสี่ก้อนแล้วยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย โอ้โหไกลแล้วด้วยสิ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า this way โอเค วู้ฮู้หวัดดีเจฟบ๊อบกับเบนไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน เออคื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 อกุญแจนี่ก็จะไม่ต้องใช้โอ้ไม่ก็เขียนก็จะเฮ้ยไฟฉายไม่มีเลยเพื่อน โอ้ โหสุดจริงๆอะ แล้วไฟฉายไม่มี อยากจะให้อยู่หรอมั้งทิปเนี่ยต้องการไฟฉายโอ้โหเพื่อนเพื่อนทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ เอาไป ให้แค่นั้นแหละ โอ้โห อุตส่าห์ลุ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเจอนะหืมเจฟน่าจะให้ไฟฉาย โธ่ ไฟฉายก็ไม่ขายนี่กะจะให้วิ่งแบบ no item เหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหม เมื่อก่อนนี้พี่ no item มาเลยนะ และมีการกระตุกนิดหน่อยครับผมห้าสิบหก ทันปะวะเนี่ย ที่จะทันปะวะเนี่ยห้าสิบเจ็ด ใครมา ลัสซี่ เป็นแค่ลัสซี่ลีลาจัง นึกว่าแอมบูธมาห้าแปด ห้าเก้า ช้าไม่ได้แล้วฮะ พี่ไม่น่ามาเล่นตอนใกล้จะไปธุระเลย หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ยาวครับยาว ใครมา เหมือนกระพริบ เหมือนมีไฟกระพริบฟ้าแลบเหรอ หกสิบห้า ชิปแล้ว ฟ้าไม่แลบหรอกเพื่อนตูมา โหแล้วมีอะไรกระพริบ ฮอล นายคิดถึงฉันใช่ไหม ฉันรู้ดีอ่ะตอนนี้อ่ะฉันคันแขนมากเลยเพื่อนฉันเกาไม่ได้ <laughs> ฉันคันแขนฉันเกาไม่ได้เพราะฉันจะวิ่ง หนีนายอยู่อ่ะนายอยากจะให้หยุดไอ้ฉันเกาก่อนไหม อ่ะถูกคันจริงๆนะเนี่ย <laughs> ฮอโอเคเพื่อนวู้เพื่อนยาก ฟึบ โอ้โห เลือดไม่ลดนะจะให้ทำไงเนี่ยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด เอาละได้เวลา ถือดึม หาของก่อน ของดีทั้งนั้น โอเคมีแต่ตัง มีแต่ตังตัวหวังว่าตัวจะมีไฟฉายสักกระบอกในเนี้ย ก็ไม่มี มันไม่มีเลยจริงๆเหรอวะเพื่อนเพื่อนจะให้ฉัน no item งั้นเหรอ โอ้โหสุดจริงๆฮะเอาละไม่ได้มานานห้องกุญแจหัวกะโหลกซื้อซะหน่อยเฮือ สดชื่นเอาละ ไม่มีปัญหา ได้แต่ตังค์แล้วตังค์ไปทำอะไร ยังไงชั้นสองก็ไม่ทันอยู่แล้วอะ ชั้นสองมันไม่ทันเวลาน่ะอยากจะเล่นต่อเนื่องอยู่หรอก แต่มันก็ไม่ทันเวลาให้ทำยังไงล่ะเอาละโอ้โหแบตเตอรี่ก้อนที่ห้าตูนับหมดนะว่าตูได้แบตเตอรี่กี่ก้อนแล้วเนี่ย อือจี๊ดเลย มีนะแบตเตอรี่นะขยันมีมันกระตุกหน่อยๆจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด โอเค ถึงเวลาแล้วล่ะ มาถึงเวลาแล้วล่ะเพื่อนยากมาเดฟซิกเฟสสองจัดมา รอบสองรอบสอง โอเค เหลือเวลาสิบนาทีที่พี่ต้องไปทำธุระ <laughs> ตัวมาเล่นแบบกระชั้นชิดจอๆเลยนะประเด็นน่ะ เอาล่ะเจ็ดสิบสาม จริงๆฉันอยากเก็บยานี้ไว้ให้ฟิกเกอร์นะเจ็ดสิบสี่แต่ฉันเอาให้นายด้วยกระป๋องหนึ่งอะนะมาเรียบซิกโอ้ยโหเนี่ยเมาส์มันแปลกๆว่ะเฮ้ย อยู่ดีๆก็ลื่นออก อะไรวะ เฮ้ยอย่ากระตุกดิ เกิดปัญหาแล้วเนี่ยเกิดปัญหาแล้ว เจ็ดสิบเก้า มันไม่ได้เป็นที่เกมหรอกพี่ว่าแปดสิบพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่ได้ว่าเกมนะ แปดสิบเอ็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้เจอกันนาน ว้าว ฮะ อะไรวะเพื่อน ประตูมันมีแค่เนี้ย เมื่อกี้เหมือนเพื่อนวิ่งไปไหนมา เหมือนเพื่อนตูทะลุห้องไปนู่นมา ใช่หรือเปล่า อะไรวะเพื่อน เพื่อนตูหลงห้องวะวะเมื่อกี้อะ โอ้โห โอ้มีแต่ยา ตูไม่ได้แล้วมั้งไฟฉายเนี่ยวันเนี้ย ตั้งแต่ Back Door ไม่ได้ของเลยไม่ได้ยาสักกระปุก มา The Hotel ไม่ได้ไฟฉายอีกเหรอ เอากระพริบเลยล่ะคนจะเดิน มา จะมาก็ให้มันเสร็จนะเพื่อน ตัวเข้ารอตั้งนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว What เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันขี้โกงอย่างนี้รู้หรือเปล่าว่ามันขี้โกง เฮ้ยมันมายังไงสองตัววะ ดูก็มั่นใจแล้วว่าตัวหนึ่งไปแล้วเอ้า แล้วอยู่ดีๆแล้วแล้วมันเข้าใจมันเป็นห้องทางยาวไหมห้องทางยาวมันไม่มีตู้ห้องทางยาวมันไม่มีตู้เพื่อน คือตูเล่นดอตูไม่เคยชุบชีวิตเลยนะตูจะบอกให้ ตูไม่เคยชุบชีวิตเพื่อมาเล่นต่อเลยนะ แต่อย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยอะทุกคนที่ดูสถานการณ์อย่างเงี้ยมันใช่ไหม มันใช่ไหมเมื่อกี้อะช็อตเมื่อกี้อะ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะเว้ยอยู่ดีๆอะไรวะพุ่งมาสองตัวบ้าหรือเปล่า อ้าว แล้วกระพริบแวบๆงี้คืออะไรอะ คือยังไงวะ กระพริบแวบๆคือจะมาอีกแล้วเหรอ ออกฟ้าร้อง มันจะมีกันไกลอยู่ห้องลับอะพี่รู้อยู่ แต่พี่ไม่เอาละ เก้าศูนย์ เพราะยังไงพี่ก็ไม่ได้เล่นต่อไปถึงเดอะไมล์หรอก เอา โอ้โห พอให้ออกไม่ออก หรือว่าการที่มันมาสองตัวมันต้อนรับพี่วะ มันอาจจะต้อนรับพี่ก็ได้นะ อ้าว อ้าว ตาย เก้าสิบเก้า ไม่ต้องมาแล้วนะ หนึ่งร้อย เออไม่ได้เล่นนานละ ยังเหมือนเดิม หมายถึงผีอ่ะ <laughs> ยังเหลี่ยมเหมือนเดิม โอเค เฮ้ยเนี่ยมันดูดูนะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยพี่ใส่แบบซ้ายขวาซ้ายขวานะทุกคนดูมุมกล้องมันไม่ซ้ายขวาซ้ายขวาให้เว้ย มันเป็นแบบเหล็กๆแนวกระตุกกระตุกอะตอนเนี้ยอันนี้จริงๆ ไม่ได้อ้างนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ใส่ซ้ายขวาซ้ายขวามันก็ไม่ได้แบบซ้ายขวาซ้ายขวาตามที่เราอยากจะเป็นอะ แล้วมันไม่ได้เป็นเกมนี้เกมเดียวนะมันเป็นตั้งแต่ Resident Master แล้วที่กลับไปเล่นคืนที่สามแล้วมันก็เป็นอีกโอ้โห โอเคฟิกเกอร์ตัวบนจบแล้วล่ะ อ้าว อ้าวฟิกเกอร์มันเหลี่ยมอะไรอะ มันเหลี่ยมอะไรตอนนี้อะ อะไรวะเพื่อน ฉันไปทำอะไรให้แก อยู่ดีๆก็วิ่งใส่ คืออะไรของมันวะ คืออะไรของแกวะ นี่แกจะเหลี่ยมไปสู้ไอ้คอมพิวเตอร์เพชเชอร์เหรอ อยู่ไหนวะ จุดไฟก็ไม่ได้ เปิดไฟก็ไม่ได้ เลขสาม สอง น่าจะอยู่ข้างบนปะ ลองไปดูก่อน ไม่ได้มานานจัด ชึบ ขึ้นกระบน ขึ้นกระบนยาว ยาว มีเสียง โอเค อีกหนึ่งนะขออีกหนึ่งโหเรียบร้อย เรียบร้อยอยู่ข้างบนนี่เอง วู้จบสักที เดี๋ยวไอ้แสดงว่าไอ้ตอนที่รัสซี่มาสองนั่นคือ รับน้องใช่ไหมรับน้องพี่ใช่ไหมรัสซี่คือแบบไม่ได้เจอกันนานก็เลยอยากจะให้ไอ้นายปามี่มันปวดหัวซะหน่อยโถ่เอ้ยโธ่ของแค่นี้บอกกันดีๆก็ได้ เอาละ ฟึบ เรียบร้อย ฉันมา ถือดืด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 โอ้โหเด่นเต้นดิ้นเหมือนเดิมโอเค พร้อมพร้อมแล้วพวก ฟึบสอง แปด เก้า สี่ ห้า ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จัดมา หนึ่ง หก ฝีมือเรายังได้เหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่เจอความเหลี่ยมของรัสซี่แล้วก็ <laughs> ฝีมือเรายังได้เหมือนเดิมไม่ได้มาเล่นนานก็ยังชนะเหมือนเดิมโอเค สามเจ็ดหนึ่ง หก ไม่มีเลขหกใช่ไหมหรือเปล่า โอ้โหเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะไม่ได้มานานขอโทษด้วยขอโทษด้วยพี่ยังเหมือนเดิมพี่ยังเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวแต่ figure ไม่เหมือนเดิม figure ไม่เหมือนเดิม figure นาฬิกาเอาไหม นาฬิกาเอาหรือเปล่า <laughs> โอเค เหนื่อยเว้ย ฟึบ ค่อยๆล้มตัวค่อยๆล้มตัวถึง ตรึงโอ้โหเรายังข้ามสู่ The Hotel ได้ยังไงตุกก็ไม่ยอมรับไอ้ตอนลัสซี่มาสองตัว <laughs> อันนั้นไม่ถือว่าตายอันนั้นไม่ถือว่าตาย มันเกินไปพวก ทึมทึม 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 ตึมดอ จบไปแล้วนะผมกับ Door Back Door และ Door The Hotel ครับผม